สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่ใน Pokemon Infinite Fusion ใน part ที่ 9 แล้วนะครับ ซึ่ง part เนี้ยเราก็จะเข้าซาฟารีเพื่อไปหาท่า Surf นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าท่า Surf มันอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ใน Pokemon Infinite อะเดี๋ยวก็ลองเข้าไปเล่นกันดูดีกว่าเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ Safari Zone แค่ 500 คุณก็จับโปเกมอนทุกอย่างในส่วนนี้ได้ตามที่คุณต้องการ เยี่ยมไปเลยจับ 500อุ๊ยเราได้ 30 Safari Ball มา ไหนมีตัวอะไรบ้าง อุ๊ย น้องไข่ น้องลิ้น เอา นิโดราน ปันปัง บ้านหลังนี้มีอะไรเนี่ย แฟนฉันไปไหนอะ เอลิกอะ เอา ฉันจับโปเกมอนเพื่อกลับบ้านเป็นของขวัญน่ะ อุ๊ย ฝั่งนี้ไปไหนอะ อ๋อ Area 2 ฮะ เอกลัน <laughs> เอกว่าสีแปลกๆนะ เอกลันเวอร์ เฮ้ เอการิโน อุ้ยทุกคน การูล่า เย่จับการูล่าได้แล้ว อุ้ยทำไมด้านล่างมีบอลม่วงๆด้วย คืออะไรอะ ได้ Overstone มา ตอนเนี้ย ได้ Max Potion อุ้ย ได้โปรตีน โอ้อะไรอ่ะ แข่งกากระเสก การูล่าติด <laughs> กลัว โอ้โห เอ็กซ์ตัง อุ้ยลูกกระบอกได้ลิปสโตนมาทุกคน สวัสดีจ้า ที่ซาฟารีโซนสนุกไหม ฉันสอนท่า Signal Beam ได้นะ มัน 4,000 อ่ะ ไม่เป็นไรจ้า ไม่เรียน โอ๊ย ฉันเหนื่อยจังเลยทั้งวันนะ นายจับมาได้กี่ตัวแล้วล่ะ ไม่รู้ 4-5 ตัวปะ ว้าย น่ากลัวมาก พาราดิโน <laughs> ซาฟารีโซนเขาโดน โอ้โห เขาโดนสปอร์ปรสิตครองหมดแล้วปะเนี่ย อุ๊ย เวเนปีด เรามีแล้วตัวนี้ โอ้โห น่ากลัวมากเลยอะ <laughs> ได้ Poison Barb ด้านล่างไปไหนอะ Area 1 ได้คาโบ อุ๊ย ทุกคน พินเซอร์ผสมกับตัวอะไรก็อร่อย อุ๊ย ทุกคนสไปร์ อ้าว หนีเลย อุ๊ย ทุกคน ไซส์ผิด <laughs> เอ้า ทำไมถึงกลับมา มันสแปมได้เรื่อยๆหรอ ของสีม่วงเนี่ย งง โอ้โห พาราเซียน <laughs> โอ้โห เวนิเวิล ตัวอะไรอ่ะ ไลเซอร์ คือน่ากลัวมากเลยนะ อุ้ยด้านบนมี move ด้วย นี่ไงไปเอา move แบบ ได้ Miracle Seed มา นี่ไงอ๋อไม่ใช่ท่า Surf นี่ท่าอะไรเนี่ย ท่า Surf อยู่ไหน นี่คืออะไรอ่ะได้ Sharp Beak มา โอ้โห เวนูคิวมากดู โอ้ยน่ารักเธอสามารถรวบรวม item ที่ตกอยู่บนพื้นแถวนี้ได้นะแต่ถ้าเธอมัวแต่รวบรวมมันอะลองเวลาจะหมดเอานะจ๊ะ มี Pinsir ไหมจะ trade กับเฮลิคอร์ดไหมไม่เป็นไรจ้า โอ้โหลายลาน แง่ นี่ไง สวัสดีงับในที่สุด นายเป็นคนแรกเลยนะที่มาถึงบ้านลับอ่ะฉันกังวลว่าจะไม่มีใครชนะของรางวัลของแคมเปญซะอีกนะเนี่ย ยินดีด้วยนะนายชนะ อุ้ยได้ท่า Surf แล้วทุกคน นี่คือท่า Surf นะโปเกมอนสามารถข้ามน้ำได้ แต่ก็ต้องมีตาของยิมซัฟฟรอนก่อนนะ โอเคจ้า โอ้ก็คือได้มาแล้วใช่ไหมท่า Surf แต่ต้องชนะยิมพลังจิตก่อนโอ้ ติ๊งตอง ซาฟารีเกมจบแล้วนะจ๊ะ เออ bye ไหนดูท่า Surf สินี่ได้ท่า Surf มาแล้ว ทางนี้ไปไหนอ่ะเฮ้ย ต้องไปเร็วกว่านี้โอ้ โหแลนสแลช นี่ไงด้านล่างพวกเขาไล่ฉันออกจากทางปั่นจักรยานอะแล้วพี่ไม่ใช่จักรยานนะ ดีเมอร์โอ้โห ละลายไปแล้วพี่ อ๋อใช่ใช่ part ที่แล้วเนี่ยคุณเคเดนบอกว่าอยากเห็นโปเกชิกใช่ไหม ผสมกับน้องพืชอ่ะดูกันดีกว่า โอ้มันกำลังรวนบ้าง อุ๊ย ลายดอกไม้เวอร์ แล้วถ้า reverse ล่ะ อุ๊ย <laughs> โปเกชิกใส่กระโปรงเวอร์ แล้วถ้าน้องนกมาผสมกับ โปเกชิกล่ะ ปุ๊บ อุ๊ย น่ารักจังเลย ถ้า reverse ล่ะ โอ้ย <laughs> แงนเหมือนน้องขนร่วงเลยฮือ ดูเสื้อผ้าหน่อยจ้า อุ๊ยเสื้อสวยอะ อู้เสื้อนี้ก็เท่ ชุดนี้เท่อะ Poison Outfit เนี่ย ซื้อมาใส่ดีกว่า สวยอะ นี่ดูดิโคตรชิคเลย เนี่ยไฟโซน ผมว่าเดี๋ยวผมจะอีโวน้องเลยทุกคน เย้โลคอนอีโวลูชัน คิวคอนโลคอนเออชื่ออะไรกันเนี่ย เย้ อุ๊ย เสร็จแล้วก็อยากมาผสมกับน้อง พืชดูอะ ยูท อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ แล้วถ้า reverse ล่ะ อุ๊ย น่ารัก แล้วถ้าผสมกับน้องนกล่ะ ดูซิ อุ๊ย น่ารักเวอร์ โอ้โฮ แง แล้วถ้าน้องนกมาผสมกับ ถ้าน้องนกมาผสมกับอิบุยล่ะ ดูสิ อุ๊ย ไหนลองนี้ก่อนสิ <laughs> แงไม่ต้องมีคิ้วก็ได้ไหม แล้วถ้า reverse ล่ะ อุ๊ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมาก แล้วถ้ามาผสมกับคาร์บิคอนล่ะ โอ้โฮ ถังแก๊ส เฮ้ยก็ถังแก๊ส อุ๊ย น่ารัก ไม่ใช่ถังแก๊ส มันน่ารัก น่ารัก เฮ้ย น่ารักอยู่ น่ารักอยู่ เออเนี่ย แล้วถ้า reverse ล่ะ <chuckles> อันนี้ถังแก๊ส <chuckles> ส่วนอันนี้ถังแก๊ส <chuckles> อุ๊ย อันนี้น่ารัก <chuckles> อันนี้เหมือนตุ๊กตาเลยอันเนี้ย โอเคครับทุกคน เราไปยิมพลังจิตกันดีกว่าครับผม ไปทางนี้เนาะ จะได้เคลียร์เทรนเนอร์ด้วย บริงบริง จงเป็นกบฏซะ เออ โอ้โห ดูซิ่งเวอร์พ่นไฟเลย เออ อย่าอยู่เลยพี่ แหวบ ออกกำลังกายกันหน่อยไหม ได้จ้า 1 2 ขึ้น 1 2 ว้าว ออกกำลังกาย ว้าว โอ้โห แม่จ๋า ตรงนั้นมีบอลด้วยอะ ไปไงอะ นี่ไง มันไม่มีการใช้เงินในการต่อสู้หรอกนะ หนู แง ว้าว โอ้ แฮ่ น้อยอะ ตรงนี้มีอะไร ฟูริโซ โอเคจ้า น้องตุยแบบไม่มีสาเหตุเนี่ยนะ เศร้า มีบอลบนเรือด้วย HP up ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ จักรยานดีนี่ จับยังไงจ๊ะ แงะ คืออะไรอ่ะ อุ๊ย มาโชก ตาเลฟ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห <laughs> มาเลย มาเลย ไปกัน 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 แหม โอ้โห อะไรวะน่ะ แวบ คุณพี่ พวกเราคือไบเกอร์เจ้าแห่งไฮเวย์ งับ ว้าย <chuckles> ละลายเป็นดาวแล้วหนู อุ๊ย มีท่าด้านล่างด้วยอ่ะ แกขับมอเตอร์ไซค์ตกอะไรกันเนี่ย จักรยานพี่ ว้าย วีเมรอน <chuckles> น่ากลัวมาก อุ๊ย ทุกคน ตัววีอีโวลูชั่น อุ๊ย <chuckles> เป็นอัลตราวี <chuckles> ไป แงหยุดนะ ฉันจะขโมยตังแก โอ้ มาดักปล้นกันอย่างนี้แล้วเหรอ โอ้โห โจรเวอร์ <giggles> น่ารักจังเลยอ่ะ นี่เหรอที่จะมาปล้นเราอ่ะ เหมียวชู ได้ท่ารูทมา อุ๊ย ท่าดีอยู่นะ จะมุ่งหน้าไปที่เมืองฟักเชียงั้นเหรอ ไม่ใช่ จะไปเมืองพลังจิต โอ้โห ป๊อปคูลเวอร์ วีคู วีคู for the summer อ๋อมีบอลทุกคน กฎก็คือเราต้องอยู่บนจักรยานทุกครั้งเวลาอยู่ใน Cycling Road แล้วฉันไม่ชอบเล่นตามกฎเลยอะ อ๋อ เป็นพวกที่แบบ outcast ใช่ไหม ไม่ชอบเล่นตามกฎเนี่ย มันคูลสินะ ไม่ทำตามกฎ โอ้โห ปิกาจู <giggles> แล้วติดช็อตได้ไงอ่ะ อ๋อ ท่าจูบเหรอ โอ้ย ตาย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  ไม่ คือด้านบนนี้มีอะไร นี่ อุ๊ย เบียงก้า สวัสดีฉันชื่อเบียงก้า ฉันมาจากยูโนวาจ้า ได้อะไรมา แคสเตเรียโคน อ๋อ เออ ใช้เลยก็ได้นี่ <giggles> โอ้ย คาบิคอน ตื่นลูก ตื่น โอ้ คาบิคอนตอนนี้มี leftover ไหม อุ้ย มี อันก็จับเหมือนเดิม โอเค จับได้ละ โอเค ทุกคน ไปยิมพลังจิตกันดีกว่า เย้ มาถึงยิมพลังจิตแล้ว อุ้ย บอล ไปไงอะ อ๋อ แม็กรีไวฟ์ วันนี้ ทางนี้ไปไหนอะ อุ๊ย นี่มัน แบบ premium haircut ไหม อุ๊ย ได้ด้วยเหรอ ซื้อ อุ๊ย ทุกคนมาเปลี่ยนทรงผมได้ด้วย ว้าว ฮาซึเนะมิกุปะ อุ๊ย สีม่วงน่ารัก อุ๊ย ทุกคนน่ารักมากด้วย <laughs> เสื้อผ้าของเธอมันดูโอเคเลยนะ แต่มันต้องมีบางอย่างที่แบบทำให้ดู stylish ขึ้นมาได้อะ ได้จ้ะ อะ ไหนขอดูซิ ใช่ ปึ๊บปึ๊บ เอ่ม <chuckles> เอ๊ะ เขาทำอะไรกับเราอะ เขาทำอะไรกับเราลงไป <chuckles> ปิกาจูตัวเขียว อือฮึ ทำไมปิกาจูมันตัวเขียวอะฮะ อ๋อ มันคือใส่หมวกได้2อันเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย อะ ได้ละ แบบนี้แล้วกันนะ นี่คืออะไรอะ อ๋อ เปลี่ยนสีเสื้อผ้า เปลี่ยนสีหมวก อ๋อ ซื้อทีเดียวจบเหรอ แล้วก็ซื้อนี้ด้วย ที่เปลี่ยนสีผม สีหมวก นี่ไง Dye Kit อ๋อ นี่ไงเปลี่ยนสีได้ด้วย อุ๊ย เยี่ยมอะ อุ๊ย โอ้ สวยสวยสวย โอเค ได้แล้วทุกคน โอ้ นี่คือแฟชั่นมาก ยินดีต้อนรับสู่ Saffron Boutique พวกเราคือร้านที่ติดเทรนด์ที่สุดในเมืองแล้ว ฉันคือดีไซเนอร์ที่ดีไซน์ชุดทุกอย่างนะ ไม่ได้จะอวดเลยนะจ๊ะ แต่ว่าฉันดังมากเลยทั่วคันโตเนี่ย ไม่เคยได้ยินชื่อฉันหรอ ช่างมันเถอะ ฉันมีบางอย่างจะให้นายนะ ฉันอยากดีไซน์เสื้อที่มันประหลาดกว่านี้อะ เสื้อผ้าที่มันหลุดออกมาจากดีไซน์เดิมๆของฉันน่ะ แต่เศร้าจังเลยฉันหา inspiration ไม่ค่อยได้เลย ฉันต้องการเห็นโปเกมอนจริงๆอะสำหรับ inspiration อะ นายช่วยโชว์ให้ฉันดูหน่อยได้ไหม ตัวนี้ก็ได้ เป็นโปเกมอนที่ชิคดีนะ ดูซิ มี inspiration อะไรบ้าง ใช่ใช่ใช่ ฉันมีไอเดียละ โอ้ กลับมาพรุ่งนี้นะ แล้วฉันจะให้ชุดที่เสร็จแล้ว จริงปะ ได้เลย รอชม ทำไมเราต้องทำเรื่องพวกนี้ด้วยอะ ฉันไม่บอกอะไรนายหรอกนะ ได้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอ favorite ชุดไว้ก่อน โอเคมา เราทำทุกอย่างเพื่อความรุ่งโรจน์ พ่อหนุ่มมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย สวัสดีนะท่านอยากซื้ออะไรหน่อยไหม โอ้โห หางสโลโปก โอ้ อุ๊ย ที่ไหนอะ อ๋อ คือมันเป็นเหมือนเป็นร้านอาหารแก๊งร็อกเก็ตปะ นี่เป็นร้านอาหารสำหรับแก๊งร็อกเก็ตเท่านั้นนะ แล้วถ้าเราเป็นแก๊งร็อกเก็ตอะ อุ๊ย Rocket Meal <chuckles> พี่จ๋า ฉันได้ยินว่าบอสอะจะผสมร่างมันกับโปเกมอนตัวอื่นนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเทพด้วยนะ อุ๊ย น่าสนใจมากๆเลยอะ เฮ้ย อย่ามาแอบฟังนะ อุ๊ย ขอโทษครับ แล้วคือเราต้องไปไหนตอนนี้ ที่นี่หรอ อุ๊ย มูฟ เอมบาโก้ นี่ไงต้องเข้าที่นี่แหละ เดี๋ยวลองขึ้นชั้น2สิ สวัสดีจ้า เฮ้หนูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้โหปิกาแบท แง่ แล้วถ้าเราใส่ชุดแก๊งร็อกเก็ตเราจะเนียนได้ปะ พี่จ๋า นายจำรูปแบบของ teleporter ที่บอสถามได้ไหม เอ๊ะเดี๋ยวนะ นายเป็นไอเด็กนั่นนี่ เอ้า แง่ไม่เนียนเหรอพี่ โอ้โห วีแบท อะไรนะ คนนั้นที่มันทรยศบริษัทซิลต้องโดนแน่ ใครอะใครทรยศพี่อะ คือจะเปิดให้พวกนี้ออกมายังไงอะต้องใช้ card key อ๋อเนี่ย teleporter ไง เอ๊ะนายไม่ควรมาอยู่ชั้นนี้นะ ก็เลยต้องสู้เลยเหรอพี่ เราอยู่ทีมเดียวกันนะ โอ้โห Endeavor อย่ามา Quick Attack ใส่ฉัน โอ้โห โอ้โห Sucker Punch ถามจริงเถอะแต่ละตัว กาแฟ อุ๊ย แต่ทำให้เรามีปัญหานะ แง่ โอ้ใจเย็นนะ เออ <laughs> วูโดบวูโดบ teleporter อยู่ตรงนี้ไง แต่เรายังเคลียร์ชั้นนี้ไม่หมดเลยนี่นา แล้วถ้าเราไม่แต่งเป็นแก๊งร็อกเก็ตอะ หัวหน้าทีมร็อกเก็ตเนี่ยมันโหดร้ายมากเลยนะ โอ้เอ้าหนีไปแล้ว อุ๊ยฮิวคงเป็น แค่นี้แหละนายมาได้เท่านี้แหละแง อ๋อ ไลเอฟ <chuckles> แงไลเอฟ โอเค warp กันไปทุกคน เฮ้สับสนแล้วสิคิดว่าฉันเป็นพนักงานที่บริษัทซิลเหรอ แงก็พี่แต่งตัวอย่างเงี้ย ว้ายอีกซอ โอ้ นูโตโต้ นายสามารถไขปริศนาของกฎนี้ได้ไหมล่ะ อุ๊ย อ๋อเรากลับมาชั้นเดิมเหรอ มีที่ warp ไหมในชั้นนี้เนี่ย โอ้นี่ไงที่ warp เพราะว่านายมีจุดอ่อนนะฉันจัดการได้ ก็ลองดูสิ ว้าย แวบ อุ๊ย ทีมร็อกเก็ตจะยึดครองโลกมันไม่จรวดวิทยาศาสตร์นะคืออะไรอ่ะ มันมุกอะไรโดโนะโอ้โหโดโนะ แง่โดโนะมีที่ warp ด้วย ด้านล่างนี้มีอะไรได้ card key มาทุกคน เอ้ให้เกียรติทีมร็อกเก็ตหน่อยดิ เออต้องให้เกียรติด้วยเหรอ ว้ายอาโชก นี่ไงเราเปิดได้แล้วทุกคนได้ card key มา ที่กลุ่ม เปิดนี้ อ้าวฉัน support ทีมร็อกเก็ตมากกว่า support บริษัทนี้อีกนะ นี่แต่ละคนนี้นะ โอ้โห แฮเกฟฟิง โอ้โหวีนิ่งแต่ละตัว จะร้อง ได้ Hyper Potion มา ได้เอเลเซีย ฉันทำงานให้กับบริษัทซีว่ะฉันต้องทำยังไงตอนเนี้ย เธอมาช่วยฉันเหรอขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไรจ้า หยุดมายุ่งกับเราได้แล้วไอ้หนู แง่ โอ้โหมิเตอร์ชอม นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ อุ๊ยได้ชุดพนักงานบริษัท โอ้ ฉันได้กลิ่นหนูตัวน้อย กลิ่นหอมมานี่ว้าย โอหั่งนะ โอคานนะ อุ๊ยฮิว แล้วพี่ไม่สู้เหรอ ไม่ต้องห่วงนะ อยู่ข้างนายอย่าบอกใครล่ะ นอกจากบริษัทมีสายสืบแก๊งร็อกเก็ตก็มีสายสืบ อุ๊ยพนักงานคนนี้ทำอะไรอะอ้าว พี่สาว อาฉันกลัวเอาไปแล้ว อุ๊ย Full Heal Full Restore โปรตีน อะฮะเขาเจอฉันแล้วอะเธอมาช่วยฉันเหรอ เออสงสารพนักงานบริษัทจังเลย ทีม Rocket ได้ยึดครองคำสั่งของซิลโคไปแล้ว ก็คือทำตามแก๊ง Rocket สั่งเหรอ โอ้โฮแต่ละตัวพี่ เปิดสิ โอ๊ยโปเกมอนของฉันเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ แง โอ้โฮ มาเฟชจะดำวิวปาหัวเหรอ นี่ออกไหนเนี่ย อุ๊ย เหมือนเขาหนีตายกันเลยอะแง มาช่วยแล้วจ้าทุกคน เออ เมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินให้มารีกรุ๊ปไปในห้องนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ประธานเน่าเฟะนั่นไม่น่าส่งฉันมาที่นี่เลย เกิดอะไรขึ้นน่ะ อืม อุ๊ยแมกเน <chuckles> โอ้โฮ เธอต่อ ทำไมนี่มี3ตัว แกกล้าทรยศทีม Rocket ได้ยังไงอะ แงหนูไม่ตั้งใจ จัดคูอะ คืออะไรอะจรวดอะไรเนี่ย แก๊ง Rocket อะพยายามบังคับพวกเราให้เปิดเจ้าเครื่องนี้อะเพื่อสร้างโปเกบอลสุดยอดอันนึงอะอ๋อคือจะสร้าง Master Ball ว่างั้น มาล้อกันเล่นนะทำให้เร็วกว่านี้สิแกมาที่นี่ไม่ได้นะฉันจะบอกบอสบอกไปเลย โอ้โฮคูโรช่วยด้วยรถท้าสู้เนี่ยนะ เดี๋ยวเถอะ อะไรอะคอฟซิ่งทำไมมันมี3ตัวอะตรงกลางคืออะไรอะ <chuckles> เออมาช่วยแล้วจ้ะอุ๊ยได้ Stardust มาด้วยขอบคุณนะอุ๊ยหายตัวไปเลยอุ๊ยที่ไหนเนี่ย Focus Band DNA Reverse EP Max Quick Ball อุ๊ยรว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 ยมาที่นี่นี่รวยเลย เอเชีย Super Splicer เฮ้ๆๆหลงทางเหรอจ๊ะ แง ว้ายเบียร์โบน แล้วร้องไห้ทำไมอะโอ้ยนี่ไงสีเขียวมีแน่นี้เปล่า ออกไปหน่อยจ้ะเอ๊ะนายไม่ใช่แก๊ง Rocket นี่มาช่วยพวกเราเหรอขอบคุณนะอะฮะที่นี่พาไปห้องของประธานน่ะแต่จริงๆแล้วมันน่ามีพนักงานอีก4คนในตึกเนี้ยที่ต้องช่วยอะนายอยากไปเหรอไม่อ๋อต้องไปช่วยก่อนใช่ไหมได้เดี๋ยวเราไปหาพนักงานให้นะ ได้ Pay off อุ๊ยพี่จ๋า โอ้โฮฮิปโปโต โอ้ อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย ได้เสื้อผ้ามาใส่ละ อ้าว มาช่วยจ้า ขาดกี่คนน่ะ นี่ไงห้องนี้ HP up กลับบ้านไปซักก่อนบอสฉันจะหมดความอดทน แง อุ๊ย คิดมาที่มันชอบ ตอนนี้เราศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีของโปเกบอลนะ งับ ว้าย อิบุยออฟ โอ้โห แต่ละตัว โอ้โห โอ้ แฮ่แฮ่คุณพี่ อุ๊ย มีอัลตราบอลด้วย มันคือโปรบอลโปรโตไทป์ที่กำลังพัฒนาอยู่ อุ๊ย ได้5อัลตราบอลมา ฮะ มันไม่ควรมีเด็กอยู่แถวนี้สิ เอ้า โอ้โห น่ากลัวมาก สวัสดีจ้า เหลือกี่คนน่ะ ช่วยหมดหรือยังน่ะ หลงทางเหรอจ๊ะเจ้าหนูน้อย เออ โอ้โห โกซี่ มาช่วยแล้วงับ มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว นี่คืออะไร อุ๊ย Hyper Potion แล้วนี่คืออะไร อ้าว แหมปลอมตัวอีกแล้วนะ วู้ ได้แคลเซียมด้วยในนี้ ขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกเรานะ และอยากให้สิ่งนี้ในการตอบแทนที่ช่วยเหลือพวกเรานะ อุ๊ย เขาให้ลาปาร์กับเรามาทุกคน ว้าว เดี๋ยวก่อน เป็นไงบ้างเดปปี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคิดว่าฉันเจอนายแน่ถ้าฉันตามนายเข้ามาในเนี้ย เอ้า แต่ฉันคิดว่าแก๊งร็อกเก็ตน่าจะทำให้นายช้าลงนะ ฉันก็เลยตามมาถึงนาย โอเคจ้า เราก็ท้าสู้เนี่ยนะ <chuckles> น่ากลัวมาก โอ้โห อุ๊ย นี่แน่ โอ้ย มูนบลาส โอ้ ใจเย็นนะ สตาร์บาร์ โอ้ สตาร์บาร์ ว้าย คือเมียตัวอะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ฉันฮิวโบมอนนายให้นะ ขอบคุณมากเลยนะ ไปได้แล้ว โอเคจ้า ลูกน้องฉันก็เพิ่งบอกฉันเองนะ ว่าเครื่องจักรที่แกเอามาให้พวกเราอะ ดูเหมือนว่ามันหยุดทำงานไปแล้วนะ หลังจากที่ผลิตมาสเตอร์บอลแค่3ลูกเนี่ยนะ ถ้าฉันจะไม่ผิดนะ ตัวเลขที่นายสัญญาไว้มันเยอะกว่านี้นี่ หรือว่านายโกหก คือมันไม่ถูกดีไซน์มาเพื่อปริ้นบอลแบบนั้นนะ ไม่รู้ฉันจะบอกนายยังไง จิโอนี่ แต่เหมือนว่าเราต้องการเวลามากกว่านี้ อย่ามาเล่นแง่ฉันนะ มันไม่หนึ่งในดีลด้วยซ้ำอ่ะ ต้องให้ฉันเตือนไหม ว่าแก๊งร็อกเก็ตจะทำอะไรกับคนที่ไม่สามารถทำตามสัญญาได้นะ ไม่ได้โปรด เราแค่ขอเวลาแค่นั้นแหละ โดนแน่ บอส มีเด็กเดินเข้ามา เดปปี้ เราเจอกันอีกแล้วนะ คือท่านประธานกับฉันเนี่ยกำลังคุยธุระกันอยู่อะจ้า เพราะงั้นก็ออกไปเนาะ ไม่ใช่ธุระเนาะ แงแฮ ว้าย โอ้ย ว้าย โอ้โฮ อะไรวะน่ะ แต่ Thunder Shock ตัวเองก็ได้ เออ เออ แฮ โอ้ ตัวอะไรนะ เออ เดี๋ยว Moonblast ไปส่งน้องนี้ก่อนก็ได้ เออ ว้าย โอ้ ตายอีกแล้วไง โอ้ Intimidate เก่งมาก ต้อง นั่นแหละ โอ้ โป้ง พอได้แล้ว แกทำลายแผนของเราหมดแล้วนะ แต่ทีม Rocket จะไม่มีวันล่ม ถึงยังไงเครื่องนั้นมันก็ทำในสิ่งที่ต้องการแล้ว ก็เหมือนสิ่งที่เจ้าท่านประธานขี้โกหกคนตะกี้พูดนั่นแหละ ถึงมันจะน้อยกว่าที่ตั้งเอาไว้ อย่างน้อย Master Ball 3 ลูกก็ทำให้เราพอที่จะบรรลุเป้าหมาย เดปปี้อย่าลืมนะ โปเกมอนทุกตัวเป็นของทีม Rocket ฉันต้องไปแล้ว แต่ว่าฉันจะกลับมา เดปปี้ไปต่อเลย ฉันจะดูโปเกเด็กนิดนึงนะ ฉันจะไปที่โมมอนลีกเพื่อจัดการจตุรเทพทั้ง4 แล้วฉันจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่ฉันต้องไปยิมก่อนละ ก็คือจะไปจัดการซาบีน่า โอเคจ้า ขอบคุณที่ช่วยซิลเอาไว้นะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลยจ้า อยากให้ โอ้ย เขาจะให้โปเกมอนกับเราอ่ะ จิโกริต้า เซนดาคริว แล้วก็โทโทได เซนดาคริวก็ได้อะ เย้ ทีม Rocket บังคับพวกเราอ่ะ เพื่อใช้โปเกบอลของพวกเรา เพื่อผลิต Master Ball ในจำนวนมากอ่ะ โน อันนี้ไปไหนอ่ะ อุ๊ย Master Ball อีกหนึ่งลูก เยี่ยม เราได้ Master Ball มาแล้วทุกคน อ๋อ คนในบริษัทใช่ไหม เออ เรานั้นเสื้อผ้า ได้เสื้อผ้ายังเจ๊ อ๋อ นั่นคือเสื้อผ้าที่เธอออกแบบให้ฉันเหรอ สวัสดีจ้า ฉันเก็บมันไว้เพื่อใช้โทเกปี้ตอนที่มันอีโวอ่ะ แต่ดูเหมือนว่าโทเกปี้จะไม่ค่อยชอบฉันเลยอ่ะ มันคงไม่อีโวหรอก นายอาจจะต้องการสิ่งนี้มากกว่าฉันนะ อุ้ยทุกคนเราได้ Shiny Stone มา เยี่ยม นี่ Shiny Stone มันอีโวน้องอีบุยได้ เย้ อะไรนะ อัลเทวี่กำลัง Evolution เป็น <laughs> ข้างล่างเป็นอัลเทวิออน มันถือไข่ด้วย โอ้ย ถือไข่ด้วย Dragon Fairy น่ารักมาก Fairy Ween เออ Fairy Ween โอ้ย โอเคครับทุกคน part นี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับไว้ part หน้าเป็นไงติดตามชมกันนะ บ๊ายบาย